กลับมากันต่อนะคะคุณผู้ชมขานะคะช่วงนี้อยู่กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ดูแลสุขภาพของคุณให้กลับมาฟื้นฟูและก็แข็งแรงนะคะมีภูคาวเกอร์ซิตินนะคะที่จะดูแลสุขภาพของคุณนะคะตัวนี้เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะใครที่เป็นเบาหวานความดันโรคปอดรูมาตอยด์ลองทานคู่กับยานะคุณผู้ชมนะคะจะดีขึ้น1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทซื้อ2กล่องราคาเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลยนะคะที่เบอร์ 090-089-9996 นะคะ เพิ่งอำลาตำแหน่งกันไปนะคะสำหรับรองนางงามจักรวาลอันดับหนึ่งนะคะแอนโทเนียโพซิลนะคะหลังจากได้คนมงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะน้องแอนของเราเนี่ยนะคะก็เป็นเจ้าของตำแหน่งรองอันดับหนึ่งนะคะทั้งนี้ในโซเชียลปรากฏคลิปที่เธอให้สัมภาษณ์ผ่านกับเว็บทีแพเจียนเนาะเว็บทีแพเจียนซึ่งเว็บทีเนี่ยเขาก็ไปทำข่าวกันเยอะด้วยนะคะเพจนางงามชื่อดังกรณีไม่ได้เป็นกรรมการรอบตัดสิน Miss Universe Thailand ก็คือเจสซี่ไปสัมภาษณ์นะ เจสซี่ไปสัมภาษณ์นะคะน้องก็บอกว่าจริงๆก็น้อยใจแล้วก็แอบเสียใจนิดนึงที่นะคะทุกคนไม่มั่นใจในความเป็น professional ของแอนเพราะแอนเชื่อว่าแอนทำงานด้วยความเป็นมืออาชีพนะคะจริงๆนะคะ คือวงการมันเล็กมากนะคะแอนก็มีเพื่อนนะคะแต่แอนก็รู้ว่าต้องทำงานแบบไหนเราต้องเลือกคนที่เหมาะสมที่สุดนะคะเราเป็นเพื่อนนะคะไม่ได้แปลว่าจะ bias นะคะกับเขาแต่ก็ดีแล้วล่ะค่ะจะได้ไม่ต้องมากังวลทีหลังนะคะไม่ต้องมีความเครียดและไม่ต้องมีดราม่าด้วยนะคะเจสซี่ไปนะคะเป็นสายบุญนะคะไปสัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวที่เกิดขึ้นนะคะปีนี้เนี่ยนะคะเขาก็จะไม่เอานางงาม ที่เขาทราบมาว่ามีเพื่อนประกวดอะไรเข้าใจใช่ไหมให้มานั่งเป็นกรรมการเขาไม่เอานะคะเขาไม่ให้มานั่งนะคะเพราะฉะนั้นมันก็คือความโปร่งใสก็คือเป็นกรรมการที่เพียวๆ 100% นะคะ เฉพาะห้องที่ให้คะแนนจริงๆนะคะเฉพาะห้องที่ให้คะแนนจริงๆเพราะบางห้องที่เราเห็นหรือบางคลิปบางกิจกรรมเนี่ย นั่นก็เป็นคลิปของลูกค้าที่ลูกค้าเลือกเอง ลูกค้าเลือกเองแต่พี่เต๋าแม่ตือแม่แตงเนี่ยจะได้นั่งห้องที่ให้คะแนนแบบให้คะแนนจริงๆนะคะ จะนั่งห้องที่เฉพาะให้คะแนนจริงๆนะคะส่วนคลิปที่ไปหัวหินที่มีการประกวดรอบชุดว่ายน้ำอันนั้นลูกค้าเขาเป็นกิจกรรมของลูกค้าลูกค้าเขาจะเป็นคนจิ้มเองนะคะแล้วก็จะได้เงินรางวัลจากลูกค้าแล้วก็ถ่ายค่าโฆษณาจากลูกค้าต่างหาก ส่วนนะคะในรอบต่างๆเนี่ยนะคะก็ถ้าเป็นการให้คะแนนโดยมีการใช้ปากกาหรือดินสอขีดคะแนนจะต้องมี3คนนี้เต๋าตือแต่งเท่านั้นนะคะถ้าเกิดสมมุติว่าไม่ใช่หรือว่าไม่ได้ไปนั่งแสดงว่ารอบนั้นไม่มีคะแนนนะคะ รู้กันไว้นะคะ อ่ะก็สรุปแล้วกันว่าแอนโทเนียเขาก็ไม่ได้นั่งนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งกิจกรรมของแอนโทเนียบนเวทีหลังเวทีมันมีเยอะด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็นั่งไม่ได้ด้วยเช่นเดียวกันเพราะว่าน้องเนี่ยจะต้องไปอำลาตำแหน่งด้วยร้องเพลงด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่สามารถนั่งได้คนที่จะนั่งได้เพียงคนเดียวก็น่าจะเป็นนารินเนาะ นารินฉัตรนารินเท่านั้นนะคะเพราะว่าก็ได้นั่งแค่ final ห้องดำนารินก็ไม่ได้นั่งนะคะห้องดำไม่มีนารินนั่งนะคะจะเป็นกูรูทั้งหมดนั่ง กูรูนางงามนั่งเท่านั้นนะคะ มาที่คนนี้ค่ะคุณผู้ชมนะคะหญิงสาวหน้าสวยคนนี้นาทาเลียไม่ใช่นาทาเลียเพียแคมนะคะแต่เป็นนาทาเลียมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์สกลนครเสียดายเหมือนกันคนนี้ก็ลูกสาวนะคะโพสต์ข้อความแรกหลังตุ๊บไม่ผ่านเข้า5คนสุดท้ายนะคะหลังจากที่โอปอลสุชาตาคว้ามงกุฎมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์ไปหลังจากนั้นเกิดดราม่ากับนาทาเลียไม่มีชื่อติด top 5นะคะซึ่งหลายคนก็ยังไม่ move on หลายคนก็ตามเข้าไปวุ่นวายถล่มเยอะแยะมากมายถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดเพราะหลายคนก็สงสัยว่าสวยขนาดนี้รูปร่างดีขนาดนี้หน้าจึ้งขนาดนี้ทำไมไม่ผ่านเข้ารอบ5คนสุดท้ายนะคะซึ่งทันทีที่จบการประกวดนาทาเลียก็นะคะหายไปทันทีเห็นว่าร้องไห้ด้วยนะคะลานไปกับน้องๆพี่เลี้ยงแล้วก็ร้องห่มร้องไห้ก็สงสารน้องกระทั่งล่าสุดนะคะนาทาเลียได้โพสต์ข้อความแรกหลังมีดราม่าเกิดขึ้นด้วยการโพสต์ข้อความเป็นภาพสีดำนะคะ เขาบอกว่า thank you ใช่ไหม for all the love เหรอนะคะ ก็นี่แหละค่ะ ลูกไม่เป็นไรปีนี้เราไม่เข้าปีหน้าเรามาใหม่ลูกนะคะเพราะว่า Miss Universe เนี่ยมัน unlimited มันดี unlimited นะคะ unlimited อายุแล้วมาได้หมดนะคะ ไม่ต้องกลัวมาใหม่ได้ลูกนะคะหนูเป็นที่รักของเพื่อนๆในกองเยอะหนูเป็นที่รักของคณะกรรมการแต่ว่ามันมีแค่5ที่รันเข้าใจใช่ไหมจาก12ตัด5มันมีแค่5ที่ปีนี้เราไม่ได้ปีหน้าเรามาใหม่อีกนะคะปีหน้าอาจจะเป็นปีของเรา นะคะถ้าปีหน้าไม่ได้อีกปีต่อไปก็มาได้ตลอดค่ะเพราะมัน unlimited อายุหนูมาได้เลยลูกนะคะครอบครัว Miss Universe เรายินดีต้อนรับนาทาเลียนะคะหนูเป็นคนหนึ่งที่เพื่อนเพื่อนนางงามเนี่ยรักนะคะ แม่รู้เพราะแม่อยู่ห้องดำมานะคะทุกคนบอกรักพี่นาตาเลียชอบพี่นาตาเลียศรัทธาในตัวพี่นาตาเลียนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยมาใหม่ได้ตลอดเวลาเพราะเราคือครอบครัวเดียวกันนะคะ แล้วทีนี้เดี๋ยวขอข่าวแทรกนิดหนึ่งนะลันเนาะมาที่โพลต่างประเทศมาเรียบร้อยแล้วนะคุณผู้ชมขานะคะอันนี้ของต่างคนส่งมาให้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะโอปอขึ้นโพลนะคะ1 ใน 5 แล้วคุณผู้ชมนะคะทีมงานนักข่าวส่งมาให้นะคะก็บอกว่าคนแรกนี่ก็จะเป็นโดมินิกันรีพับลิกเดี๋ยวรันก็ไปหารูปใส่เอาเองเนาะ คนที่ 2 เปรูคนที่ 3 ฟิลิปปินส์คนที่ 4 ไทยแลนด์คนที่ 5 เวเนซุเอลานะคะโพลนี้นะคะคุณผู้ชมก็ติดตามดูกันก็แล้วกันนะคะเพราะว่ามีคนเข้าไปกดถูกใจเนี่ยนะคะเป็นหมื่นเลยทีเดียวนะคุณผู้ชมนะคะก็รอดูว่าโพลจะแม่นหรือไม่แม่นแต่ที่แน่ๆโอปอลสุชาตาติด1 ใน 5 เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโพลนะคะปกติเนี่ยนะคะถ้าเกิดเราไปเนี่ยก็จะโพลมันก็จะวางแค่ 20 กับ 10เนี่ยตอนนี้ทะลุไปถึง 5 แล้วนะคุณผู้ชมนะคะ มากันอีกหนึ่งคนเป็นสาวงามนะคะในค่ายของ TPN เนี่ยนะคะอายกันนะคะลั่นปีหน้าเจอกันแน่นะคะตอนนี้มีกระแสข่าวหรือว่าปีหน้าจะมาลง Miss Universe Thailand แต่ว่าฉันก็เจอหน้างานเหมือนกันบอกว่าแกลงเวทีไหนกันแน่มันก็บอกมันลงซุปปลานะ มันบอกฉันว่ามันลงซุปปลา นะคะซึ่งตอนหน้านี้ไอกันก็ได้จบปริญญาโทแล้วพูดภาษาอังกฤษเก่งด้วยนะคะในการเขาเรียกว่าพัฒนาตัวเองนะคะแล้วก็น่าจะเป็นโอกาสนะคะ นะคะลงปีหน้าค่ะแต่ไม่ได้บอกใช่ไหมว่าเวทีไหน ซุปป้าฉันเจอลูกสาวหน้างาน ไปไหนซุปป้าแม่ปีหน้า ชุดส้มนี่แหละฉันเจอมาหน้างานซุปปลาปีหน้านางพูดเองค่ะ ซุปป้าปีหน้าค่ะนะคะนางบอกฉันเองว่าซูปลานะคะปีหน้าค่ะนะคะ นะคะ ก็เดี๋ยวมารอดูกันนะคุณผู้ชมนะคะว่าสรุปแล้วยังไงนะคุณผู้ชมนะคะอ่ะเดี๋ยวเราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะคะช่วงนี้ต้องขอขอบคุณนะคะผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร NK ช่วยกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะคะแล้วก็ทำให้ร่างกายของเรามีสุขภาพดีขึ้นนะคะ NK มีภูเขาและก็เกอร์ซิตินนะคะทำให้ร่างกายของเราต่อสู้กับโรคภัยไข้เจ็บได้นะคะใครที่ป่วยบ่อยก็ลองทานเสริมเข้าไปเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร1กล่องมี60แคปซูลทานเช้ากับเย็นครั้งละ1เม็ดราคากล่องละ 2,500 บาทซื้อ2กล่องราคาเพียง 4,500 บาทสั่งซื้อได้เลย 090-089-9996 ช่วงหน้าเคลื่อนไหวแล้วเนาะน้องฉัตรนะคะหลังจากเมื่อวานนี้ขึ้นเป็นรูปกุญแจนะคุณผู้ชมนะคะน้องฉัตรออกมาเคลื่อนไหวแล้วนะคะรายละเอียดของความเคลื่อนไหวของน้องฉัตรจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่ค่ะ ชมคลิปจบแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะ คลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ